นี่คือ สี่ เทคนิคครับที่จะทำให้คุณตีสนิทกับลูกค้าได้อย่างเนียนๆแล้วก็แบบง่ายๆเลยครับการตีสนิทกับลูกค้าที่ดีเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเปิดใจกับคุณครับแล้วก็จะทำให้ลูกค้าไว้วางใจคุณได้ ซึ่งคุณสามารถเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ได้ก่อนที่คุณจะนำเสนอขายสินค้า หรือก่อนที่คุณจะปิดการขายได้ครับข้อที่หนึ่งครับให้คุณพยายามหาจุด common หรือว่าหาจุดร่วมกันระหว่างคุณกับลูกค้าครับอย่างเช่นคุณกับลูกค้าเนี่ยจบมหาลัยเดียวกัน ทีนี้เวลาคุยเนี่ยคุณจะไม่ได้คุยในฐานะคนขายคนซื้อแล้วนะแต่คุณคุยในฐานะรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่จบมหาลัยจบสถาบันเดียวกันครับข้อที่สองครับให้คุณปรับภาษาท่าทางของคุณครับเพราะบางทีเนี่ยสไตล์ลูกค้าบางคนนะฮะคุณใช้ภาษาท่าทางอะไรที่เป็นทางการเกินไปเนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะเกิดอาการเกร็งๆได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ภาษา relax ที่เป็นกันเองมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับลูกค้าก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าคุณจะตีสนิทกับเขาได้ง่ายขึ้นครับข้อที่สามครับให้บอกลูกค้าว่าวันนี้คุณไม่ได้มาขายครับแต่คุณตั้งใจจะมาช่วยลูกค้าครับคุณตั้งใจจะมาช่วยแก้ปัญหาของลูกค้าครับเพราะว่าทุกคนนะฮะรวมถึงลูกค้าด้วยนะครับผมไม่ชอบให้ใครมาปิดการขายครับแต่ชอบให้คนมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาครับและข้อที่สี่ครับอันนี้คุณอาจจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆให้เขาเวลาไปนึกถึงเขาเหมือนกับมีน้ำใจคุณแวะไปนู่นไปนี่มาแล้วคุณก็ซื้อของมาฝากนั่นเองลูกค้าจะรู้สึกว่าเออคุณใส่ใจนะคุณนึกถึงเขาเวลาที่คุณมาเจอเขามาประชุมกันแต่ละครั้งเนี่ยคุณก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากเขาด้วยครับและนี่คือสี่เทคนิคที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับเวลาคุณที่ต้องการตีสนิทลูกค้าแบบเนียนๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องตั้งใจมากก็ได้และหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกค้าไว้ใจคุณลูกค้าเปิดใจคุณเนี่ยคุณจะเริ่มไปปิดการขายจะนำเสนอสินค้าอะไรมันก็จะได้ผลมากขึ้นด้วยครับวันนี้ตอบผมมาครับว่าถ้าเกิดคุณต้องการวิธีที่จะไปตีสนิทกับลูกค้าแบบเนียนๆนะฮะคุณจะใช้วิธีไหนบ้างครับตอบผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับและทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ